โอเคครับ ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะ ในรายการแบงค์เกมเมอร์ เกมเมอร์หรือเกมมิ่งผมก็จำไม่ได้นะ โอเคจำ channel ตัวเองไม่ได้นะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเนี่ยนะ มือถือ รุ่น TWZ นะ ผมก็ซื้อมานานแล้วนะฮะ มันไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ ไว้ เห็นกล้อง นะกล้องนะ ก็ซื้อมาไม่ค่อยนานนะ โอเค วันนี้ ผมก็จะมาสอนเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ มาแนะนำมือถือนะ ของผมนะฮะ ซื้อมา อยู่ดีๆทำตกนะฮะทำตกปุ๊บสองปุ่มเนี่ยฮะ ปุ่ม Home กับปุ่ม Setting แตกครับ กดอะไรไม่ได้เลยนะ ดูนะ เดี๋ยวผมขอใส่รหัสแป๊บนึงนะ โอเค นี่ฮะ มาอย่างนี้ เนี่ยสมมติผมเข้า YouTube โอ้ย มองผ่านจอไม่เห็นนะ ก็รอสักครู่นึงนะ เห็นไหมผมกดปุ่ม Home ตรงนี้นะ ดูนะ นะ กดมันไม่ไปนะ ผมเลยต้องไปโหลดโปรแกรมเนี่ยมานะ เนี่ยไอตรงนี้ คล้ายๆเหมือน เขาเรียกว่า iPad นะ เนี่ย ที่กดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ให้กด ปุ่ม Home กลับ ได้ด้วยนะ โอเค โอเคครับ ต่อไปเราจะมาดูลูกเล่นกันนะเอ้ย ไม่ใช่สิ ดูขอบขอบกันก่อนนะ นี่ฮะ ขอบนี่ก็มีอย่างนี้นะ ไล่มาจากทางซ้ายมือนะ ซ้ายมือจะมี ปุ่ม ไอเพิ่มลดเสียงนะ แต่ดูด้านบนนะ อันนี้ช่องเสียบสายชาร์จนะ อันนี้ ช่องเสียบหูฟังนะ พอมาทางขวานะเนี่ย ปุ่ม ไอเขาเรียกว่า เปิดนะ เปิดนะ เขาเรียกว่าปุ่ม power อะไรเนี่ยนะฮะ มั้งนะฮะ ผมก็ไม่รู้นะ เนี่ย กด เปิดได้นะ ก็จะสะดวกนิดนึงนะ เราไม่ต้องไปกดด้านบนนะ ถ้ากดด้านบน เวลาเราถือเนี้ยแล้วเราไปกดด้านบน มือแขนเอ้ยนิ้วมือเราอาจจะไม่ถึงแล้วเราได้เลื่อนโทรศัพท์ลงมาแล้วเราก็เอามือไปแตะอย่างเงี้ย มันจะไม่สะดวกนะ แต่อันนี้เวลาเราอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ มือมันจะไปไม่ถึงข้างบนใช่ไหมแต่เขาย้ายมาอยู่ข้างๆนี้นะ ใช้นิ้วโป้งนะกด แค่นี้นะฮะ มันก็จะขึ้นมา โอเค นะฮะ กล้องนี่ 5 ล้านพิกเซลนะฮะ โอเค ด้านหน้าก็ 5 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะ โอเค ราคาก็เบาๆนะ 1,000 อะไร 1,790 บาทนะฮะ โอเค นี่นะ ราคาเบาๆนะ ก็ไม่แพงเกินนะ โอเค เล่นทุกอย่างได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะฮะ โอเค สักครู่นึงนะ โอเคเนี่ย โอเค เนี่ย วิธีจะเปิดเน็ตนะสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ก็ใช้นิ้วเลื่อนลงมา แล้วกดตรงข้างนี้ วาย ไม่ใช่ อ้าว เข้าผิดละกู อ้าว ไอ้บ้า เกมผมก็ไม่มีอะไรมากนะ โอเค ก็เนี่ยฮะ ผมเลยต้องไปโหลดอะไรนะ เขาเรียกว่า Windows มั้งฮะ Windows SOLO นะ สามารถสั่งทำงานได้นะ โอเค ผมก็เลยเคลียร์แอปด้วยการแตะเนี่ยฮะ มันก็จะมีแอปให้เราลบนะ โอเค วิธีจะเปิดอินเทอร์เน็ตนะ เลื่อนลงมานะ แล้วกดตรง เห็นไหมฮะ ไอ้ตรงเนี้ย มุมข้างขวา โอเค แล้วก็กด นี่ฮะ มันก็จะมีรูปโปรไฟล์ของเรา โหมดเครื่องบิน แล้วก็แบต แล้วก็อินเทอร์เน็ต แล้วก็บลูทูธ แล้วก็ GPS นะฮะ ส่วนอันนี้นะฮะ เนี่ย ที่ผมกำลังชี้อยู่นะฮะ มัน โอ้ สักครู่นะ คันหู คันหู ไม่รู้เป็นอะไร ถุย บ้าละกู โอเคนะ อันนี้นะ ที่เปิดเน็ตนะฮะ เวลาเราสมัครเน็ตแล้วก็เปิดนะ แล้วผมจะไปเปิดทำไมเนี่ย โอ้ ก็รอมันไปนะ เอาปิดก่อน เดี๋ยวเปลืองเงิน ยังไม่ได้สมัครเลย นี่ก็คือการใช้ข้อมูลนะ อันนี้นะ เวลาเรากดนะ มันจะมีอยู่ 4 แบบให้เลือกนะ แบบที่ 1 คือโหมดทั่วไป แบบที่ 2 โหมด โอ้ย แบต โหมดที่ 2 คือโหมดเงียบ โหมดที่ 3 คือประชุม โหมดที่ 4 คืออะไรวะ นอกอาคารนะฮะ โอเค ต่อไปอันนี้นะ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ความสว่างนะ โอเคแล้วอันนี้ก็ ไทยเฮามั้งครับ อันนี้ก็หมุนหน้าจออัตโนมัตินะที่มันจะหมุนหน้าจอ หมุนสิเฮ้ย เฮ้ย เอา ผมไม่หมุนช่างมันนะ โอเค setting ก็มีอะไรไม่มากนะ เนี่ย จะไปสอนดู Windows นะ โอ้ยไม่ใช่เข้าผิดละ โอ้ยผมมองผ่านกล้อง นี่ไง เนี่ย โอ้ยกล้องโฟกัสสิ เนี่ย อันนี้หมายเลขรุ่น AA9 เวอร์ชันของ Android 4.2.2 นะฮะ โอ้ผมวางก่อนนะ โอ้ยกล้องทำไมไม่โฟกัสวะ เนี่ย จะเห็นเป็นแบบนี้หน่อยนะ เวอร์ชัน The Land The Nin เฮ้ย ผมมองผ่านกล้องแท็บเล็ตผมมันอันนั้นนะ โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์หรือฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ใครสนใจอยากสั่งซื้อนะฮะ ก็ผมไม่มีลิงก์ให้นะฮะ ก็หาซื้อกันได้นะ ถ้าใครสนใจนะ ไปบอก ไปร้านไหนก็ได้นะ ไปบอกเขาว่า ถ้าเขา ไม่รู้อะแล้วแต่พวกคุณจะเรียกนะ สมมติผมเรียกพี่ใช่ไหม พี่มีโทรศัพท์มือถือรุ่น TWZ ไหม บอกเขาว่าอย่างนั้นนะ แล้วให้เขาเอาโทรศัพท์มือถือรุ่น TWZ ออกมาให้ดูทั้งหมดเลยนะ ที่มีอยู่ในร้านนะ บังคับเขาให้ได้นะ โอเค ของผมไม่ได้บังคับนะ เดินเข้าไปในร้านปุ๊บ เจอปุ๊บ ซื้อปั๊บเลยนะ มันถูกใจมากนะ พ่อผมเป็นคนซื้อมาให้แหละ โอเค ผมก็ไม่ได้ซื้อนะ พ่อผมซื้อมาให้นะ ร้านนี้นะ จากสันกำแพงนะ สันกำแพง อำเภอสันกำแพงนะ เอ้ย ใช่หรือเปล่าวะ อำเภอสารภีมั้งครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ก็ โอ้ย ก็ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย